ตอบไม่ได้อ่ะ Thank you. นิ่งเลยทีนี้ นิ่งกริบเลย มาชาร์จแบต iPad แล้วนะ คุณคือประเภท คืออะไรสา ไอ้ทารก กินแล้วแต่ว่าไม่ได้กินส้มตำหนูไม่ได้กิน ไม่ได้กินข้าวมันไก่เลย ได้มาเป็นข้าวกะเพราไข่ ไข่ข้นเหรอ ข้าวกะเพราไข่ ไข่ข้นถูกแล้ว มีข้าวเป็นข้าวกะเพราไข่ข้นแทน ว่าแต่ในนี้มีเว้ยหนูกดรับใครไปไหมคะเนี่ย เฮ้ยแต่ทุกคนก็มากันมาเนาะ เซงมีคน say hi เองมีคน say hi อะค่ะ say hi เฮ้ยพูดไม่ถูก มีคน say hi หนูไม่นอนแล้ววันนี้จะดู คิดถึงพี่ซีไม เฮ้ยแต่เอาทอคนเตานะ คือจะแบบตอนแรกก็จะนั่งลบหน้าแล้วแต่ว่าเอ้ยไหนลองมาเปิดดิ นี่แล้วก็นี่ บวย บวยที่พี่พี่แฟนคลับให้มา คือนั่งกินบวยอยู่ แล้วก็มานั่งชาร์จชาร์จ iPad เพราะตอนแรกว่าจะทำคอนเทนต์แบบว่าเฮ้ยร้องเพลงดีไหมแต่รู้สึกว่า วันนี้ feel ร้องเพลงยังไม่มา ก็เลยไม่ได้ร้องนะคนหรือว่าร้องดีอาจต้องลองร้องไปเรื่อยๆดู เฮ้ยแล้วคือแบบมีแต่ภาษาต่างประเทศแล้วหนูพูดภาษาไทยเขาจะได้ได้รู้เรื่องไหมอะ กินด้วยเหรออันนี้เหรอ บวยเหรอ การบ้านไป ร้องเหรอ เฮ้ยแต่ในนี้มันจะไม่เฟียวเท่าใน TikTok อะดิ เฮ้ยมัน ใน TikTok มันทุกคนจะเม้นกันเร็วกว่าปะ อ๋อ ให้พูดเบาๆเหรอ โอเค เปิดร้านเหรอ กินเยอะระวังวิงเวียนเฮ้ยทำไมวิงเวียนอ่ะกินเยอะอ่ะ อร่อยนะว่าไม่ได้เฮ้ยกินแล้วเหรอ กินบ๊วยเมื่อกี้เหรอ จริงเมื่อกี้นั่งดูไลฟ์ตัวเองที่พี่เขาตัดมารู้สึกว่า ปวดหัวมากอะคือพูดเสียงดังมาก พูดเสียงดังทำไมงงอาจจะตื่นเต้นที่ไม่ได้ที่ได้ไม่ที่ไม่ได้มาไลฟ์นานก็เลยแบบเฮ้ยตื่นเต้นกับทุกคน รอคอนเทนต์เต้นนะ เฮ้ยขอขอโทษนะทุกคนอยู่ดีแบบคึกอยากจะเปิด ไลฟ์กับพี่เหนือหน่อยตอนนี้พี่คิดว่าพี่เหนือน่าจะ ถึงเวลาพักผ่อนแล้วเพราะวันนี้น่าจะเหนื่อยกับการดำน้ำ หรือว่าเราเหงาเกินไปวะหรือเราไปไลฟ์ใน TikTok ต่อ แต่ TikTok มันไม่มีฟิลเตอร์แว่นอะ เพราะว่าเอาขนตาออกไปแล้วตอนนี้ตาโลน เฮ้ยเหมือนคนไม่เช็ดก็ไม่เหมือนคนไม่ เหมือนคนไม่ได้เช็ดกล้องเลย ฮะพูดเลยนะ ลืม เว้ยทำไมแบบไลฟ์ในนี้นะทุกคนเรียบร้อยกันจัง หรือเราพูด โอ้หนูเหงาเนาะ จะไปแล้วมาเช็คเฉยๆ คืออยากดูเฉยๆว่าแบบเอ้ยอันนี้มัน ถ้าไลฟ์ยังมีคนมาไปนอนไหมลูก เฮ้ยพี่จะมาทำงานใช่ไหมฉันนั่งกินบัวอยู่ พี่ก็จบเดือนธันวานะหวังว่ามันไม่ตรงกันเฮ้ย ขอให้ไม่ตรงกันนะเราจะได้มาเจอกัน มีหลายประเทศนะทีเค ทำยังไงคะที่นี้ แล้วหนูพูดได้แต่ภาษาไทยอะ ทุกคนไปแล้ว